ไหน
สวัสดีครับ จอดนั่นนะครับ
นี่กะ แล้วเปิดไปอย่างไหนปุ่นน่ะ
ฮะ
ไปไหน
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นอู้กันตอนนี้ก่อนก้า
อืม เก็บลูกแล้วนี่ ฮะ เก็บลูก
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หนองเล็งทรายครับหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยบ้านสันสลีอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา หลังจากที่ตะวานี่นะครับหมู่เฮาก็ได้มาปลูกหญ้าแฝกแล้วก็ปลูกจักไคร้เตรียมพื้นที่ ที่จะขึ้นแปลงผักในโครงการอารยเกษตรนะฮะแล้วก็วันนี้ครับที่ปรึกษากระทรวงมหาดไทยนะฮะ ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยอาจารย์โก้กับอาจารย์นาเพิ่นจะแวะมาเยี่ยมเยียนตรวจดูความคืบหน้านะแล้วก็ตั้งเจ้าบ้านเพิ่นก็เลยเตรียมพื้นที่ ไว้ต้อนรับนะสำหรับผมก็นี่ฮะได้นำกาไม้ที่เพาะไว้นะฮะจำนวน72ต้นครับเป็นต้นบะขามหวาน36ต้นแล้วก็ต้นมะนุนแหม36ต้นรวมกันเป็น72ครับ ว่าจะเอามาให้หมู่เจ้าบ้านมาปลูกลงใน พื้นที่ที่ทำแปลงเกษตรนะฮะรอบบ่อทั้ง3บ่อนะฮะ ก็ ถือว่า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เฮานะ6รอบ72พรรษาครับ และตอนนี้ครับทีมงานที่มาถึงก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะฮะ
ใครเอามาไหน
ผมเอามาครับ
ใครมาล่ะ
ครับ นี่ก้าบะขาม36ต้น
มนุน
มนุน36ต้นรวมเป็น72
อันเก้า
เก้าแพรบารมีมา10ต้น แล้วก็อันนั้นเป็นอันเก้ามนุนต้นน้อยคัดออก ครับ
อันนี้ลูกบ้านมาแต่
ลูกบ้านมาครับ ถึงเวลาปลูกละ ดูแลมา2 ปีละ <laughs> แต่คืนฝนตกจับพอดีครับ ลกง่ายดินมันนุ่ม หากมันลงดินหมดแล้วครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่จากไหนเต้า กรมโยธาค่ะ อ๋อ ตายแล้วฟังเมียงรู้เรื่อง
นี่ครับกรมโยธาก็
ตายแล้วฟังเมียงรู้เรื่อง
รับผิดชอบดูแล รักโครงการนะแล้วก็มีแหมหลายหน่วยงานเลยนะที่มีส่วนร่วมก็วันนี้เราจะได้มาฟังความคืบหน้าแล้วก็แนวทางนะฮะ ที่จะพัฒนาหนองเล็งทรายเราไปพร้อมๆกันนะฮะ
ไงแล้วไง
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาอย่างมาเพื่อ
อันนี้ปศุสัตว์นะฮะ สำหรับปศุสัตว์ตอนนี้หญ้าเพิ่นปลูกออกงามแล้วนะฮะ
ถ้าเอาเข้าไม่ลง
นี่ครับ แล้วก็ผมก็ได้เตรียมดินติปรุงแล้วนะฮะ ใส่แกบโกงแกบดำผสมดินดำ มาเรียบร้อย เอาไว้เพื่อ อาจารย์โก้กับอาจารย์นะ ปลูกเอาเลิกเอาใช้ให้สักหน่อยนะถ้าเปิ่นมีเวลาถ้าบ่รีบนะ ก็อาจจะ ขอให้อาจารย์ช่วยปลูกน้ำร่องให้เราสัก คนละต้นสองต้นนะฮะ
อันนี้ แล้ว
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย <laughs> ไปขวากันเลย <laughs> นี่ฮะ สำหรับต้นฉำชาก็ ใหญ่แล้วนะฮะต้นตีอัน ท่านปลัด กระทรวงมหาดไทยเป็นมาปลูกนะฮะ ต้นใหญ่ละ
จะอยู่ตรงบ้านควาย อ้าวแล้วอาจารย์อยู่กับพี่ไหมหรือว่ายังไงคะ
โอเคครับผมก็ ระหว่างนี้ทางคณะของที่ปรึกษากระทรวงมหาดไทยเปิ่นคงจะไป เกาะกลางน้ำรูปหัวใจก่อนนะฮะ สำหรับผมก็มาสแตนบายรอตัดนี้เลยนะเดี๋ยวคงจะ ได้พบปะอาจารย์ละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับผม